รูปแบบที่2นะคะในการสร้างข้อสอบของเราก็คือรูปแบบถูกผิดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวิธีการสร้างยังไง ง่ายเหมือนกันเลยค่ะ พอเรามาอยู่ในหน้าของชุดข้อสอบของเราแล้วเหมือนเดิมเลย ให้คลิกที่คำว่าเพิ่มนะคะ คำถามใหม่ค่ะ เลือกที่คำว่า true false นะคะ คลิกที่คำว่าเพิ่มค่ะ ชื่อคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็คือใส่เป็นตัวเลขก็ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นแสดงในหน้าข้อสอบของนักเรียนอยู่แล้ว รายละเอียดคำถามค่ะ ให้เรานะคะได้ใส่คำถามไป อาจจะใส่เป็น ก๊อปจาก สามารถก๊อปจาก Word มาได้เลยนะคะ วัน อาทิตย์ สี เขียว อันนี้ default mark ก็คือกำหนดคะแนน อันนี้ correct นะคะ ก็คือให้เราเลือกว่าข้อนี้มันถูกหรือมันผิด ถ้าถูกก็ true ถ้าผิดก็ false นะคะ ข้อนี้ถามว่าวันอาทิตย์สีเขียวมันผิด เราก็ให้คลิกที่คำว่า false เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าบันทึกและ เปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าบันทึกการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขต่อมันจะขึ้นมาอยู่หน้าเดิม คือเราก็สามารถที่จะดูตัวอย่างได้ ก็กดคำว่าแสดงดูตัวอย่าง แสดงตัวอย่างนะคะ วันอาทิตย์สีเขียวจริงไหม ถ้าไม่จริงก็ นักเรียนก็สามารถตอบได้ว่า true หรือ false เสร็จแล้วก็กลับไปหน้าเดิม บันทึกการเปลี่ยนแปลงก็จะไปอยู่ในหน้าชุดข้อสอบของเราเหมือนเดิมค่ะ ลองสร้างเป็นรูปนะคะ คำถามใหม่ แบบถูกผิด true false กดเพิ่มค่ะว่าเราจะเอารูปแบบนี้ ชื่อคำถาม ใส่จุดไว้นะคะ ขอเป็นแบบรูปภาพบ้าง ก็ให้กดเหมือนเดิมเลย ถ้าเราต้องการให้เป็นรูปภาพก็คลิกที่ รูปภาพที่เป็นภูเขากับ พระอาทิตย์เนี่ยค่ะ insert or edit image กดค้นหานะคะ เลือกไฟล์ เลือกคำถามที่เราได้เซฟเป็นรูปมาแล้ว ข้อนี้ ตรงช่อง describe นะคะ ให้เราใส่จุดไป1จุดก็ได้ ถ้าเราไม่ใส่มันจะไม่อัพให้เรานะคะ เสร็จแล้วเรากดเซฟเลย ครูอาจจะเขียนคำถามไว้ด้านบนก็ได้ว่า ข้อนี้คือ แผนภาพ เวน A ถ้าต้องการเป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ เลือกตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์คณิตศาสตร์นะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะต้องการใช้อันไหน นี่มี square root อันนี้ต้องการถามว่าเป็นแผนภาพของ A union B เป็นแผนภาพของ A union B ใช่หรือไม่ เหมือนเดิม default นะคะกำหนดคะแนน ข้อนี้ให้ 1 คะแนน ข้อนี้จริง ถ้าข้อนี้จริงก็ให้คลิกที่คำว่า true แต่ถ้าข้อนี้ไม่จริงก็ให้คลิกที่คำว่า false นะคะ ข้อนี้จริงให้คลิกที่คำว่า true เลย อันนี้เป็นคำชมนะคะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เสร็จแล้ว ถ้าเราไม่ต้องการแก้ไขต่อ เราต้องการกลับไปหน้าชุดข้อสอบของเราก็ให้เราคลิกที่คำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลย พอเราบันทึกนะคะ มันก็จะไปอยู่ในหน้าของคลังข้อสอบของเราละที่เราได้สร้างมา โอเค แบบที่2นะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วในรูปแบบของ ถูกผิดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมแบบที่3ในคลิปหน้าเลยค่ะ